สวัสดีครับวันนี้เรามาดู ห้า หัวข้อนะครับในการทำการตลาด Affiliate ปี สองพันสิบเก้า ครับ ไปดูกันเลยครับ
Still hear you in the breeze, see your shadows in the trees, holding on memories never change.
ครับเรามาดูรายละเอียดนะครับสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับพี่วิ่งน้องที่ต้องการเข้ามาสู่ธุรกิจออนไลน์นะครับแล้วก็ทำเงินออนไลน์นะครับทำยังไงให้เงินเข้ากระเป๋าเราแบบอัตโนมัตินะครับจุดเริ่มต้นนะครับ ไม่ยากนะครับพี่พี่น้องนะครับต้องเข้ามาศึกษารายละเอียดนะครับ สิ่งที่จำเป็นบางส่วนนะครับขั้นต้นนะครับผมจะอธิบายก่อนนะครับว่า เงินจะเชื่อมต่อกันยังไงนะครับพี่น้องต้องเอ่อสร้าง กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะครับนั่นก็คือบัญชีของ PayPal ในการที่จะเชื่อมต่อกับบัญชีของ แพลตฟอร์มที่ provide affiliate ของต่างประเทศนะครับ PayPal นะครับพี่วิ่งน้องก็เข้ามาที่ paypal ดอท คอม นะครับแล้วก็เข้ามาสมัครสมาชิกนะครับซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็น รายละเอียดนะครับที่จะสร้างบัญชีของเราเชื่อมต่อกับแบงก์ของเรา ในประเทศนะครับเพื่อที่จะ transfer เงินเข้าในบัญชีของเราโอเคไหมครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเมื่อพี่วิ่งน้องสร้าง PayPal ขึ้นมาแล้วนะครับพี่วิ่งน้องก็ต้องเข้าไปเลือกอสินค้า Product ที่มี demand สูงนะครับที่ผมพูดไว้แล้วนะครับสิ่งที่มี demand สูงนะครับเราต้องรู้วิธีในการที่จะ select นะครับว่า หายังไงสินค้าและบริการที่มี demand สูงมากนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าสิ่งที่ ลูกค้าต้องการมากนะครับตรงนั้นนะครับจะเป็นตัวการันตีได้ว่าจะมียอดขายเข้ามาสูง นะครับและเราก็ไปเลือกสินค้าที่มี profit สูงนะครับผมยกตัวอย่างให้เข้าไปที่ ClickBank นะครับพี่น้องเข้าไปเลือกนะครับสินค้าบริการต่างๆในนี้มากมายเลยนะครับจะเห็นว่า category ต่างๆที่เคยอธิบายไว้แล้วนะครับมีเยอะแยะมากมายที่เข้าไปเลือกนะครับ ก็เข้าไปดูรายละเอียดว่า สินค้า service บริการตรงไหนนะครับที่มีการเข้าไปโปรโมทสูง นะครับและสามารถที่จะสร้างยอดขายสูงนะครับซึ่งเรามีเทคนิคตรงนี้นะครับในการที่จะเข้าไปเลือกนะครับประเด็นต่อไปนะครับเราก็สร้างบัญชีใน ClickBank เนี่ยนะครับเพื่อเชื่อมต่อกับ บัญชีที่จะ ให้ ClickBank โอนออกมานะครับ ตรงส่วนนี้นะครับก็จะเป็นรายละเอียดนะครับมีให้เลือกเป็นเช็คนะครับแล้วก็บัญชีที่จะโอนเข้ามานะครับ ตรงส่วน รายละเอียดของ ClickBank นะครับก็สามารถ เชื่อมต่อกับ Payoneer นะครับผมจะให้ดูอีก เว็บหนึ่งนะครับ ที่สามารถที่จะ โอนเงินเข้ามาได้เหมือนกันนะครับ นอกจาก PayPal นะครับ พี่พี่น้องก็เข้าไปที่ Payoneer นะครับ นี่ครับ Payoneer นี้ก็เป็น คอนเซปต์คล้ายๆกับ PayPal นะครับ พี่วิ่งน้องสามารถที่จะเชื่อมต่อ Payoneer เข้ากับ ClickBank นะครับ แล้วก็ transfer เงินเข้ามา ในบัญชีของเราได้เช่นกันนะครับ ก็เข้าไปสมัครนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะเข้าไปหา Product ได้นะครับ นั่นก็คือตัว ซี เจ Affiliate นะครับ ซี เจ Affiliate เนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปเลือกสินค้าและบริการ คล้ายๆกับ ClickBank นะครับ แต่ก็มีสินค้าที่ เป็นเฉพาะด้านนะครับมากเหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะสมัครแล้วก็เข้าไปดู demand ในตลาดว่าสินค้าบริการไหนที่ มี demand สูงนะครับ และสามารถที่จะขายได้มากในตลาด เราก็สามารถที่จะเข้าไปทำ affiliate marketing ในนั้นนะครับ แล้วก็มี commission เปอร์เซ็นต์ออกมานะครับ ผ่านตัวระบบของ ซี เจ นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็จะเป็นของ JVZoo นะครับ JVZoo นี้ก็จะเป็นคอนเซ็ปต์คล้ายๆกับของ ClickBank กับ ซี เจ Affiliate เช่นกันนะครับ พี่วิ่งน้องสามารถที่จะเข้าไปสมัครนะครับ แล้วก็เข้าไปทำการโปรโมทสินค้าใน JVZoo ได้เช่นกันนะครับ ตรงนี้จะผ่าน PayPal นะครับ ก็นี่ก็คือคอนเซ็ปต์นะครับที่พี่วิ่งน้องนะครับ ลองศึกษาเริ่มต้นนะครับ ในการที่จะผูกบัญชีของเรานะครับ เข้ากับ ระบบแพลตฟอร์มต่างๆนี้นะครับ เพื่อจะเชื่อมต่อ รายละเอียดในการที่จะโปรโมท Product สินค้าบริการของเรา ผ่านระบบ Affiliate Marketing นะครับ บางรายนะครับให้เปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ Product สินค้าบริการนะครับ หรือบางรายก็สามารถที่จะมีสินค้าบริการหลาย category ของเขาเองนะครับ แล้วก็ถ้ามีการซื้อซ้ำนะครับ นั่นก็หมายความว่าเราก็ได้เปอร์เซ็นต์ต่อเหมือนกัน นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะสร้างรายได้ให้พี่วิ่งน้องนะครับ แบบต่อเนื่องนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปสร้างแบรนด์เองนะครับ ไม่ต้องไปจ้างผลิตสินค้านะครับ แล้วก็ผลิตออกมาไม่รู้จะขายได้ไหมนะครับ สินค้า มีอยู่ในตลาดมากมายนะครับ มากมายให้เราเข้าไปศึกษากันนะครับ อันนี้ผมเปิดขึ้นมาในกลุ่ม Food Y เห็นไหมครับ ยังมีต่อเนื่องอีกเยอะแยะนะครับ เราก็สามารถที่เข้าไปทำตลาดได้นะครับ แต่การเข้าทำตลาดเราต้องมีกลยุทธ์นะครับ ก็คือ Marketing Strategy เราต้องรู้จัก หนึ่ง กระบวนการที่สำคัญนะครับ หา demand ให้เจอ ว่า inline demand ที่สูงคืออะไร Product ตัวไหน นั่นคือเราไปเลือก Product นะครับ ประเด็นต่อไปก็คือ Marketing Strategy ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวสำคัญนะครับ ธุรกิจใดก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีการตลาดกลยุทธ์การตลาด เรียบร้อยนะครับ เตรียมม้วนเสือนะครับ แล้วกลยุทธ์การตลาดในอนาคตนะครับ จะเป็นแบบอัตโนมัตินะครับ และก็speed จะเร็วมากยิ่งขึ้น advance มากยิ่งขึ้น พี่น้องต้องตามให้ทันตรงนี้นะครับ แล้วกระบวนการต่อไปเมื่อเราสร้างกลยุทธ์การตลาดแล้ว เราต้องมีวิธีการสร้าง list รายชื่อขึ้นมา คือกลุ่มลูกค้าที่เข้ามา เราจะสร้างได้ยังไงฐานลูกค้าที่จะเข้ามาเป็น กลุ่มลูกค้าในอนาคตของเราทำยังไง สร้าง list รายชื่อยังไง ตรงนี้นะครับเรามีเทคโนโลยีที่จะสร้าง list ตัวนี้ขึ้นมานะครับ กระบวนการต่อไปนะครับ หลังจากนั้นที่อธิบายไปแล้วก็คือ พี่น้องต้อง action นะครับ ต้องลงมือทำนะครับ ไม่ใช่แค่รับรู้แค่สนใจเข้ามาดูเงินไม่เกิดแน่นอนนะครับ ที่ผ่านมาในอดีตเหมือนที่ผมอธิบายแล้วก็คือว่า หลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราเห็นสินค้าและบริการนะครับ ต่างๆเนี่ยเราก็อยากจะได้เงินทำไมครับเร็วๆนะครับพรุ่งนี้ได้เงินเลยก็ยิ่งดีนะครับ อาทิตย์นี้ต้องได้เงินเลยนะครับ พอเราเข้าไปหลาย หลาย ๆ ช่องทางอย่างนั้นเนี่ยนะครับ เรา ขาดการโฟกัส ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่มีการโฟกัสพี่พี่น้องลองคิดดูนะครับ ทุกอย่างจะเบลอไปหมดนะครับ เเข้าไป ทำการ offer ตรงส่วน รายละเอียดบางอย่างให้คลิกคลิกคลิกแล้วได้เงิน บางอย่างเปิดโฆษณา เยอะๆแล้วได้เงินนะครับ เราไม่มี กลยุทธ์ที่ชัดเจนนะครับ ขาดการโฟกัสนะครับ สุดท้ายปลายทางก็ไม่ประสบผลสำเร็จแน่นอนนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมได้ผ่านมาแล้วนะครับ ได้ลองผิดมาแล้วว่ามันใช้กระบวนการอย่างนั้นแล้วไม่ work นะครับ เราจำเป็นจะต้องโฟกัสนะครับ โฟกัสเข้าไปในตัวกลยุทธ์นะครับ Marketing ตัว Marketing Strategy แล้วก็โฟกัสเข้าไปที่ niche product จริงๆ ตัวใดตัวหนึ่งนะครับ อย่างเข้มข้นนะครับ แล้วรายได้มันจะไหลเข้ามาแบบต่อเนื่องนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจุดที่สำคัญนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับที่ หาช่องทางนะครับในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ ที่จะทำยังไงให้เงินไหลเข้ากระเป๋าของเรานะครับ แบบต่อเนื่องนะครับทำยังไงให้เรามีเงินไหลเข้ามาแบบไม่ไม่หยุดนะครับ ผ่านระบบออนไลน์ นี่คือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ที่พี่น้องต้องศึกษาอย่างเร่งด่วนนะครับ และผม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ จะเป็นของขวัญให้พี่พี่น้องได้มีเงินไหลเข้ากระเป๋ากันมากกว่าเดิมนะครับ เเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดต่อไปครับ ครับและนั่นก็คือสิ่งที่พี่ๆน้องต้องเริ่มต้นนะครับ และก็เข้าใจกระบวนการนะครับว่าการเชื่อมต่อเงินจะเข้าบัญชีของเราทำยังไง และก็ผ่านตัวแปรอะไรบ้าง และมีวิธีการยังไงบ้างนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะบอกต่อไปนี้นะครับ เป็นหัวข้อที่สำคัญมากๆ ห้า ขั้นตอนนะครับ ที่พี่น้องมือใหม่ จะเข้ามาในระบบออนไลน์ออนไลน์เนี่ยครับต้องศึกษานะครับ มีรายละเอียดนะครับที่สำคัญมากๆนะครับ เมื่อก่อนนะครับผมได้ลองผิดลองถูกนะครับมานะครับ พอเราเข้าในระบบออนไลน์เนี่ยเรา search หาโอ้โหวุ่นวายไปหมดเลยนะครับ อันไหนที่ทำเงินออนไลน์ได้หาเงินออนไลน์เราก็ search เข้าไปนะครับ ปรากฏว่าทำไมครับ ไปเจอรายละเอียดนะครับ เล็กๆน้อยๆในการที่จะทำ เงินออนไลน์นะครับ ที่เข้ามา เพื่อที่จะ ได้เงิน นิดๆหน่อยๆนะครับ เข้ามานะครับ เราก็เสียเวลาหลายช่องช่องทางนะครับ นั่นก็ทำให้เรานะครับ มันไม่โฟกัส แล้วก็เบลอไปหมดนะครับ ในขณะเดียวกันเราไม่รู้ภาพรวมแกนหลักของมันนะครับ ว่ามันมี รายละเอียดหลักๆอยู่ตรงไหนที่ทำเงินออนไลน์ มันมี อุตสาหกรรมตัวนี้นะครับ มันวางตัวกันยังไงนะครับ มันมีรายละเอียดยังไง ซึ่งตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับเพราะฉะนั้นพี่ๆน้องต้องเรียนรู้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ใช่ว่าคนอื่นบอกมาปุ๊บก็เข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ไปทำจุดเล็กๆน้อยๆนะครับ จะเสียเวลามากๆนะครับ พี่ๆน้องต้องเข้าไปรู้ในอุตสาหกรรมใหญ่นะครับของมันนะครับ ตัวหลักแกนหลักของมันเลยนะครับว่าที่ฝรั่งทำเงินกันเป็นหมื่นเหรียญแสนเหรียญและล้านเหรียญมันทำได้ยังไง ถ้ามันทำได้เราก็ต้องทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นเข้าไปในตัวหลักเข้าไปศึกษามันเลยนะครับ สิ่งที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ นั่นก็คือแกนหลักๆนะครับ ที่เราต้องเข้าไปศึกษาให้ได้ว่า Product สินค้าและบริการที่มี demand สูงในตลาดคือตัวไหน เมื่อรู้แล้วนะครับ เราก็ต้องเข้าไปหา Product ตัวนั้นนะครับ โฟกัสมันนะครับ หลังจากนั้นทำไมครับ ก็ต้องวางกลยุทธ์การตลาด Marketing Strategy ต้องเป็นนะครับ ไม่ใช่เข้าไปโพสต์โพสต์กันอย่างเดียว ไม่ใช่นะครับ เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้สำคัญนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปนะครับ ขั้นตอน ห้า ขั้นตอนนะครับ ให้พี่น้องเข้าใจง่ายๆนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ เราจะต้องหา demand นะครับ ตัวนี้นะครับสำคัญมากๆ demand ในตลาดสินค้าบริการต่างๆ ที่มี demand สูง คือตัวไหนทำไมเราต้องหา demand ด้วยนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ มันเป็นจุดที่การันตีให้เราได้ว่าจะมีคนซื้อ ถูกไหมครับ อันไหนที่ไม่ไม่ไม่มีความต้องการนะครับ เราเข้าไปเราพยายามสูงเราก็ทำไมฮะ เสียทั้งเวลาเสียทั้งเงินในการโปรโมท นะครับ จุดนี้แหละครับสำคัญนะครับ demand ต้องสูงนะครับ ส่วนที่สองนะครับ เมื่อมี demand สูงนะครับ เราต้องหา Product ตัว Product สินค้านะครับ อะไรที่มันสอดคล้อง inline demand ตัวนั้นนะครับ แล้วเราเข้าไปทำการตลาด เห็นไหมครับ มันมีขั้นตอนนะครับ ขั้นตอนวิธีคิดนะครับ ไม่ใช่ใครบอกอะไร อันนี้ได้เงินชัวร์เข้าบัญชีแล้ว เข้าไป ไม่ใช่ มันต้องมาจากตัวเราเองนะครับ เราศึกษาจากตัวเราเอง ไม่ต้องไปพึ่งใครนะครับ พี่น้องพึ่งตัวเอง set up ระบบขึ้นมาเอง เรียนรู้ด้วยตัวเอง รับรู้ด้วยตัวเอง แล้วสร้างระบบขึ้นมาเองนะครับ ส่วนนี้ถ้าทำได้อย่างนี้จะยั่งยืนนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ส่วนที่สาม ส่วนที่สามเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันนะครับ นั่นก็คือ Marketing Strategy สำคัญมากๆนะครับ Product สินค้าและบริการใดก็แล้วแต่ที่ไม่มีการตลาดที่มีประสิทธิภาพนะครับ เตรียมม้วนเสือกลับไปได้เลยนะครับ ในยุคหน้า การตลาดและการขายในยุคหน้านะครับ จะ speed เร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ ระบบอัตโนมัติ เอ ไอ จะเข้ามาเกี่ยวข้องมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายความว่าการตลาดแบบเก่าๆ ยุคเดิมๆ จะใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่วิ่งน้องนะครับที่เข้ามาในตลาด Affiliate ในปี สองพันสิบเก้า นะครับ หากรู้กระบวนการนี้ พี่ๆน้องๆจะ unlock เงินเข้ากระเป๋าได้มหาศาลมากๆนะครับ ผมบอกรหัสลับตรงนี้เลยนะครับ แล้วที่ฝรั่งทำเงินกันได้เยอะๆนะครับ ตรงนี้ครับ เขาต้องรู้นะครับ แล้วเมื่อรู้การตลาดกลยุทธ์แล้วนะครับ สิ่งที่ตามมาคืออะไรนะครับ เขาจะ generate list ขึ้นมา list ตรงนี้ก็คือกลุ่มลูกค้า รายชื่อลูกค้าที่เป็นของเราเอง เห็นภาพไหมครับ เราสร้างระบบเราเองเป็นของเราเอง เราไม่ผูกตัวเองเข้ากับค่ายใดค่ายหนึ่ง ยกตัวอย่างเช่นผูกตัวเองหน้าเพจอยู่ใน Facebook วันดีคืนร้าย Facebook ปิด ธุรกิจเจ๊ง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นพี่ๆน้องต้องสร้าง system เองนะครับ แล้วสร้าง list ของเราเอง list ตรงนี้คือฐานลูกค้าของเราไม่เกี่ยวกับใครเลยนะครับ เราคุมเกมนะครับ เพราะฉะนั้นการตลาดยุคหน้านะครับ เราต้องคุมเกมให้ได้นะครับ ไม่ใช่เอาตัวเองไปผูกไว้กับรายใดรายหนึ่ง เพียงเจ้าเดียวนะครับ ถ้ามีอะไรเกิดขึ้น ม้วนเสืออะไรครับ เห็นไหมครับ อัลกอริทึมเปลี่ยนยุ่งเลยครับ ก็แน่นอนเขาบังคับให้จ่ายเงินอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างระบบขึ้นเองนะครับ เมื่อเรียนรู้ demand เรียนรู้ Product Marketing Strategy List สร้างยังไงกลุ่มฐานลูกค้านะครับ ต่อไปก็คือกระบวนการที่เราจะทำไมครับ สร้างเป็นนี่แหละครับ จะ convert list ตัวนี้ ให้เป็นเงินทำยังไง กระบวนการนี้แหละครับ เป็นกระบวนการที่สำคัญไม่น้อยหน้าไปกว่าตัวกลยุทธ์การตลาดเลย ที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้นะครับ พี่ๆน้องเปิดบัญชีกระเป๋าอิเล็กทรอนิกส์ PayPal หรือ Payoneer นะครับ พี่ๆน้องเชื่อมต่อไปยังแพลตฟอร์มของ Affiliate ของต่างประเทศ เอายักษ์ใหญ่เลยนะครับ ค่ายใหญ่ๆเลย แล้วไป select product ที่มันมี demand สูงเข้ามา เอา affiliate เปอร์เซ็นต์กินสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลายๆ product เข้ามา เงินมันจะวิ่งเข้ามาจากหลายทิศทางครับ เห็นไหมครับ แต่พี่พี่น้องต้องรู้เทคโนโลยีนะครับ พวกนี้นะครับ ต้องรู้กระบวนการกลยุทธ์การตลาดนะครับ ว่ามันจะ lead ยังไง มันจะสร้าง list ยังไงนะครับลำพัง affiliate เรามีลิงก์อย่างเดียวนะครับ แล้วเอาไปแปะนู่น แปะนี่ แปะนั่นนะครับ เป็นผมผมก็ไม่เข้าไปคลิก แล้วประมาณ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ขายไม่ได้ ถ้าเอาลิงก์ไปแปะเฉยๆนะครับ มันมีกระบวนการยังไงทำให้เกิดการ convert ยี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ขึ้น ตรงนี้นะครับที่เราจะเรียนรู้กันนะครับ แล้วตรงนี้สำคัญมากๆนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ที่กำลังจะถึงนี้นะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ คนไหนนะครับ ที่ต้องการอัปเกรดความรู้ของตัวเอง ต้องการ set up ระบบตั้งแต่วันนี้เลยนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับที่ ไลน์ แอดพิทักษ์ AI นะครับ เราจะ set up system กัน ให้มัน advance ให้มันทันกับฝรั่ง ที่มัน success แล้วนะครับ ไม่เอาเล็กๆ น้อยๆ เราจะทำ solid income นะครับ รายได้ที่เข้ามาต่อเนื่องแบบ long time นะครับ ให้มันเป็นเงินเดือนเราเลยนะครับทำยังไง ตรงนี้นะครับสำคัญมากๆนะครับ ครับวันนี้นะครับ ผมพิทักษ์ AI นะครับ ต้องขอกราบลาพี่ๆน้องไปก่อนนะครับ และหวังอย่างยิ่งนะครับ พี่ๆน้องเล่นเต็มที่โฟกัสมันนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า นี้นะครับ แล้วสร้างรายได้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับ และนี่คือปีทองอีกปีหนึ่งนะครับที่เราจะต้องปรับเปลี่ยนตัวเองนะครับจากยุคเก่าๆเดิมๆนะครับบางคนบอกไม่เป็นไรอยู่แบบเดิมๆเงินเดือนเดิมๆเมื่อเราไม่เปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับเทคโนโลยีจะเปลี่ยนเราครับ ไม่เร็วก็ช้าเหมือนโทรศัพท์มือถือที่เปลี่ยนเหมือนบริษัทโกดักไม่ยอมเปลี่ยนจากฟิล์มเป็นดิจิตอล สุดท้ายอยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ มันเกิดขึ้นรุนแรงนะครับและมันกำลังฟอร์มตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่วิ่งน้องหลายคนนะครับ ให้รีบนะครับ อัปเกรดความรู้นะครับ ขึ้นอย่างด่วนเลยนะครับเพราะว่าสิ่งที่จะตามมาหลังจากนี้นะครับมันจะซับซ้อนมากๆนะครับและเราจะเจอในสิ่งที่ไม่เคยปรากฏมาก่อน นะครับ หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับพี่วิ่งน้องทุกท่านนะครับจะมีสุขภาพแข็งแรงมีเงินไหลเข้ามาจากหลายทิศทางนะครับและวันนี้นะครับผมพิทักษ์ AI นะครับต้องขออนุญาตกราบลาพี่วิ่งน้องไว้เพียงแค่นี้นะครับอย่าลืมช่วยกันกด subscribe นะครับแชร์ให้พี่พี่น้องเพื่อนๆนะครับได้รับทราบข้อมูลนะครับว่าจะปรับตัวยังไงว่าจะเข้ามาทำเงินกันยังไงนะครับวันนี้ผมขออนุญาตกลับลาไปก่อนครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ